สวัสดีทุกท่านครับอาบายครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
โห
ตัดเข้ามุมสำคัญเลย
วันนี้วันนี้มาทั้งครอบครัวเลยนะคะ
อาบายคือคือ
พ่อแม่ลูกโชว์ตัวกันหมดเลย
คือจริงๆนะ upline คือผมว่าธุรกิจแอมเวย์เนี่ยมัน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 แปลกอะฮะคือผมผมพลพจน์นะฮะจริงๆเนี่ยผมเป็นวิศวะนะฮะแต่เดิมก่อนทำแอมเวย์เนี่ยก็ก็จะไม่ค่อยได้คุยกับพี่ปานพิมเป็นพยาบาล
นะ
ผมเป็นวิศวะเมื่อก่อนเวลาเจอกันเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้คุยในเรื่องเดียวกันเพราะว่าต่างคนต่าง field ของตัวเองนะแต่วันนี้ผมว่าธุรกิจแอมเวย์มันเป็นเสน่ห์เนาะเมื่อกี้เทียบรายกับรายบอกนะลูกเป็นเอ็ม
ใช
ซี
่
คุณแม่เป็นเจ๊ดัน คุณพ่อเป็นนักเจาะ
ใช่ดูแล้วปลื้มค่ะ ดูแล้วโอ้โหเขาเก่งกันทั้งบ้านเลยบ้านนี้นะคะ พวกเรารู้ไหมคะว่าน้องกัญญานันท์นี่เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเลยนะคะ เรียนเก่งกันมากๆเลยค่ะคือเก่งกันทั้งบ้านเลยค่ะนะคะ
อะไรครับถามคำถามแรกเลยคือตอนนี้ผมเข้าใจว่าสถานการณ์โควิดณปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คนหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาเรื่องรายได้นะฮะแล้วผมว่าตอนนี้เนี่ยยิ่งเศรษฐกิจประมาณนี้เนี่ยผมว่ารายได้กระเป๋าเดียวคงไม่น่าไม่น่าจะเพียงพอละนะฮะ ยิ่งตอนนี้เนี่ยนะครับ แอมเวย์เนี่ยออกทั้งออนไลน์นะครับมีทั้งสื่อมีทั้งสารพัดอย่างออกไปเนี่ย มีหลายคนนะสนใจเข้าทำธุรกิจ แอมเวย์ เยอะมากขึ้น นะครับแต่นี้ถ้าบางคนเนี่ยต้องการที่จะมีรายได้ในธุรกิจ แอมเวย์ นะฮะแต่ก็ยังคงผมว่าเขาคงไม่รู้ขั้นตอนในการทำ แอมเวย์ เหมือนผมตอนแรกๆอ่ะผมก็ทำ แอมเวย์ ไม่เป็นเหมือนกันนะครับ upline มีมีคำแนะนำนะฮะให้เอ่อเพื่อนๆเราที่อยากเข้าทำ แอมเวย์ เนี่ยควรจะมีขั้นตอนในการเริ่ม แอมเวย์ ยังไงบ้างครับ upline ครับ
ค่ะ ก็เป็นคำถามที่เชื่อว่าหลายคนน่ะนะคะ ก็อยากที่จะฟังเพื่อไปดูแลคนใหม่ของตัวเองด้วยนะคะ ค่ะคือคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ย
ครับ
เขาก็จะมีอาการเดียวกันคือรู้สึกไม่มั่นใจ เพราะว่าศัพท์หลายๆศัพท์เนี่ยเขาก็เช่น easy sign up อย่างเงี้ย เขาอาจจะไม่รู้มันคืออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ครับ
คือ upline เนี่ยจะต้องทำให้เขารู้ในสิ่งที่หลายๆคนพูดนะคะ เช่นเรื่อง easy sign up อย่างเงี้ยเคลียร์เขานะคะ
อืม ครับ
อย่างโชคดีว่าคือ upline ติ๊กก็พูดใน YouTube อี พี ที่ สามสิบหก ว่าคนใหม่อ่ะควรทำอะไรเป็นบ้างนะคะ
อ๋อครับ
เผื่อบางท่านอ่ะอาจจะไปดูว่าอ๋อมี list รายการเหล่านี้เลยที่ไม่รู้ก็ไปสอนคนใหม่ได้นะคะ ตัวอย่างเช่น สตูดิโอ เอ บี โอ ไทยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับครับ
มันจะต้องเข้าไปยังไง มันเป็นห้องสมุดการเรียนออนไลน์ที่ แอมเวย์ เนี่ยเขาจัดไว้ให้
อืม
ซึ่งในห้องนั้นเนี่ยกิตติครูแต่ก็ได้พูดถึงด้วยว่าเนี่ยการเข้าไปนะได้ไปเรียนรู้เพิ่ม
ครับ
ถ้าเกิดคนใหม่อ่ะเข้าไม่เป็นก็จะขาดข้อมูลเยอะเลย เพราะในนั้นมีข้อมูลสินค้าเยอะแยะนะคะ งั้นก็แนะนำว่าคนใหม่ทุกคนอ่ะควรต้องรู้จักนะคะ การเข้าไปห้อง สตูดิโอ เอ บี โอ ไทย นะคะต้องสอนให้เขาเป็นสอนให้ทำ Easy Sign Up เป็นเพราะถ้าเขาทำเป็นเขาก็อยากจะไปชวนคนง่ายๆด้วยนะคะ
ครับ อืมนะ
อีกเรื่องหนึ่งพอดีกินี้เพชรพลพจน์ก็ได้กล่าวถึงว่าเขาอยากมีรายได้เพิ่มงั้นสิ่งสำคัญคือต้องจำเป็นมากๆเลยต้องเล่าบทที่หนึ่งอ่ะเล่าแผนธุรกิจอ่ะเวลาเล่าแผนธุรกิจจะแนะนำว่าเล่าไปแล้วก็ลองลองถามด้วยค่ะ
ครับ อืม ครับ
ลองถามในข้อสำคัญสำคัญอ่ะว่าคนใหม่อ่ะเขาตอบได้ไหม
ครับ
นะคะตัวอย่างเช่นพอฟังแผนไปแล้วเราอาจจะถามเขาว่าเอ๊ะเงิน หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ได้เนี่ยมันเท่าไหร่นะ ถ้าเขาตอบเราได้เลยว่าอ๋อ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทใช่ไหมแปลว่าเขาเข้าใจ เขาตามเราทัน
อืม ครับ
ถ้าเล่าแผนจบแล้วยังตอบไม่ได้เนี่ยแปลว่าเขาลอยอ่ะเขาหลุดเขาหลุด <laughs> นะเราอาจจะต้องย้ำอีกทีหนึ่งแปลว่าเขา
<chuckles>
จับประเด็นไม่ได้ นะและเรื่องเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง coreplus เพราะ coreplus เนี่ยมันเป็นเรื่องของคนใหม่โดยตรง
อืม ครับ
ซึ่งในหนึ่งปีอ่ะคนหนึ่งคนจะได้แค่ปีเดียวอ่ะ นะคะก็คือคนใหม่อ่ะเขาจะได้เงินถ้าเขารู้ในสิ่งที่เขาจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เอี่ยมเลย สิบเปอร์เซ็นต์ แรก ซี เอส ไอ อย่างเงี้ยสิ่งเหล่านี้คนใหม่ต้องรู้นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย upline ต้องต้องเล่าให้เขาฟังถ้าเขารู้เนี่ยเขาจะเกิดทิศทางที่อยากจะได้สิ่งเหล่านี้ตาม
ครับ
step ของเขานะคะ แล้วก็เรื่องการฟังลิงก์เหมือนกัน
อืม
นะคะคือบางทีอ่ะสมัยก่อนเราจะบอกว่าต้องฟังเทปต้องฟังซีดีมันเป็นตามยุคตามสมัยนะ
ครับ
นะสมัยก่อนเราต้องมานั่งขายม้วนเทปกันนะยี่สิบบาทไม่ฟังเสร็จแล้วเทปขาดเทปเสียไม่มีเสียงอีกอ่ะหรือว่าแผ่นเสียงตกร่องอะไรอย่างเงี้ยฟังไม่รู้เรื่อง
<chuckles> ครับ ครับ <chuckles>
เราต้องพยายามขายบอกนี่เอาไปเลยนะห้าแผ่นนะร้อยหนึ่งเอาร้อยหนึ่งมาเอาเอาห้าแผ่นไปอะไรอย่างเงี้ยเราขายกันน่าดูเลยยุคสมัยก่อนลำบากเหมือนกันใจคนเก่งก็ต้องเก็บเงินเขาอ่ะใช่ไหม
ครับ อืม
แต่มายุคนี้นะไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะแค่เราสอนวิธีว่านี่นะไปฟังใน YouTube Amway มีเยอะแยะเลยใน Facebook Group ก็มี Amway ก็จัดผู้นำก็จัดทีมก็จัดโอ้โหความรู้นี่พรั่งพรูในมือถือเลยค่ะ
ครับ
นะเยอะไปหมดเลยแล้ววันนี้นะคะถ้าเกิดใครที่เข้ามาใน Amway ในยุคออนไลน์เนี่ย เขาจะประสบความสำเร็จง่ายกว่ายุคในอดีตเยอะเลย เพราะเขาไม่ต้องเอาตัวเองไปไปที่ประชุมอ่ะเขาไม่ต้องเออดันด้นรถติดไปที่กรุงเทพฟาดานแล้วก็หาที่จอดรถไม่ได้เขาไม่ต้องเจอปัญหานั้นงั้นคนใหม่ยุคนี้สำเร็จง่ายจริงๆเลยนะคะก็จะต้องเอออีกเรื่องนึงก็จะฝากว่านะคะคนรุ่นเดิมๆเนี่ยที่เขาทำ
โอ้ใช่ครับ
เอ็ม เอ ได้สำเร็จได้ดีอะนะเพราะว่าเขาก็ต้องซื้อตำราอ่านกันเลยอยากจะฝากให้ฟังให้ให้อ่านนอกจากฟังฟรีๆแล้วนะตอนนี้เราก็ลงทุนสองร้อยกว่าบาทค่ะซื้อหนังสือสตรีหมายเลขหนึ่งไปอ่าน
อ๋อครับ
บางคนอาจจะบอกว่าแล้วอ่านทำไมล่ะในเมื่อประวัติ
อ๋อสตรีม
upline อยู่ใน YouTube เยอะแยะแล้วอะลองไปอ่านดูว่ามันก็ไม่เหมือนกันเพราะว่าใน YouTube upline ก็จะสอนแนวคิดวิธีเกียร์วิธีเคลียร์ความคิดแต่ว่าในสตรีหมายเลขหนึ่งอ่ะ
ครับ
upline มาทบทวนดูแล้วว่า ทีมอย่างทีมอาจารย์พัฒธรอย่างเงี้ยเขาขายกันโหแบบอ่านกันทุกคนเลยแล้วก็โตเอาโตเอานะคะเราก็เลยมาคิดว่าของดีของเรามันจุดที่ตัวเราแต่ว่าบางทีเราไม่ได้เน้นย้ำเพราะเราคิดว่า
ครับ อืม
downline ก็เจอเราแล้วเราไม่ได้เน้นแต่มันเจอแล้วมันก็คนละอารมณ์อะ
ครับ
หนังสือสตรีหมายเลขหนึ่งเนี่ยมันจะได้ feeling ของการที่ได้รู้ว่าตอนสมัยมงกุฎทู่สมัยที่เขาเริ่มทำเอ็ม วี ใหม่ๆอ่ะสมัยที่เขาจนอ่ะเขาคิดยังไงเขาทำยังไงอ่ะคืออยากให้คนใหม่อ่ะเราไปเห็นตอนที่เอ่อดรติ๊กจนๆมั่งอ่ะ ว่าเขาดิ้นรนยังไงเขาขึ้นรถเมล์ยังไงอ่ะมันอาจจะได้รู้สึกมันสัมผัสได้ถึงความที่เหมือนตัวเขาอะค่ะแล้วพอก็เห็นว่าเออจนเหมือนกันเขาจะได้พยายามเหมือนกันนะก็เลยคิดว่าฝากก็ไปอ่านเถอะค่ะนะคะถ้าเกิดคนไหนอ่านแล้วอยู่ในสภาพที่ดีเอามาขายคืน
ครับ
upline ก็ได้นะถ้าใครซื้อจาก upline ก็มาขายคืนได้แต่จริงๆแล้วอ่ะคุณเก็บเถอะเพราะต่อไปมันไม่มีแล้วล่ะนะลงพิมพ์ต่างๆเขาก็เจ๊งกันหมดแล้ว
<laughs>
<laughs> มันเป็นของหายากในอนาคต <laughs> ใช่ไหมคะหนังสือพิมพ์ต่างๆหลายค่ายที่เขาเคยสัมภาษณ์เราว่าเจ๊งกันละนาวเลยนะคะ
<laughs> ใช่ ใช่ครับ แล้ว แล้วติ
ต่อมานะอีกเรื่องนึงค่ะ
<laughs>
หนังสือคิดและทำเพื่อสำเร็จเล่มนี้เป็นตำราเลย
อ้อครับ
ไปอ่านเถอะค่ะคนใหม่ต้องมีเพราะว่าเวลาอ่านแล้วเนี่ยเขาจะกลับมาถาม upline upline นี่มันอะไรนี่มันอะไรอ่าแล้วอันนี้มันงงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะกลับมาถามซึ่งเราอยากให้เขาสงสัยนั่นแหละเพราะว่าบางทีมันเป็นศัพท์เทคนิคต่างๆเนี่ยนะคะเขาจะได้มาถามว่าไอ้จรรยาบรรณมันคืออะไรนะนะกฎสองปีกฎหกเดือนมันมีอะไรที่คนใหม่อ่ะต้องรู้มันเป็นเรื่องอนาคตที่คนใหม่รู้แล้วก็จะดีนะมูลค่าสองร้อยกว่าบาทเนี่ยคุ้มสุดๆแล้วแถมเล่าแผนธุรกิจได้ด้วยก็แนะนำว่าถ้าคนใหม่นะเหมือนคุณลงทุนคุณมีเงินห้าร้อยบาทคุณซื้อสองเล่มเนี้ยคุ้มมากคุณใช้จนคุณเป็นระดับเพชรเลย
ครับ ครับ
นะคะมันจะมีแผนถึงระดับโลกเลยอ่ะซึ่งบางทีคุณอ่านแล้วคุณงง upline คุณก็จะบอกเองว่าเออไม่เป็นไรตรงนั้นถ้างงเอาตรงที่ไม่งงก่อนละกันเอา B B B F ให้มันหายงงก่อนนะเอาเบรกก่อนเอาเบรกเอาสวิตช์ก่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็
ครับ
โอเคอีกเรื่องนึงคนใหม่นะไม่ใช่เอาแต่ฟังไม่ใช่เอาแต่อ่านนะ เข้าซูมนะเข้าเราเข้าใจ จำเป็นค่ะที่ต้องใช้สินค้าด้วย
อ๋อ ครับ ครับ
เออถ้าไม่ใช้สินค้าจะไปรู้ยังไงดูแต่แคตตาล็อก มันไม่เข้าใจจริงนะคะต้องใช้เองแล้วซื้อมาไม่ใช่ให้คนอื่นใช้นะไม่ใช่บอกภรรยาไปซักผ้าให้หน่อย
อืม ครับ <chuckles>
คุณก็ต้องขอซักหนึ่งชิ้นเนี่ยอย่างน้อยหรือว่า แอลซี
อ๋อ
ต้องไปล้างห้องน้ำเองด้วยนะ
ครับ
ขอล้างหนึ่งหนก่อนคือ
อืม
อย่างน้อยสัมผัสด้วยตนเองแล้วคุณจะรู้สึกเลยว่าโอ้โหอยากขายอะมันมีมันดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแนะนำว่าให้อย่างน้อยคนใหม่นะคุณควรมีสินค้าไม่ต่ำกว่าห้าชิ้นอะ
อืม ห้า ชิ้นนะครับ
ไม่ต่ำกว่าห้ารายการอะนะไม่ใช่ว่าโหมีอยู่ชิ้นเดียวแปรงฟันอยู่อย่างเดียวกินโปรตีนอยู่อย่างเดียวไม่พอนะคะอย่างน้อยนะใครใช้สินค้าเยอะคนนั้นก็จะเป็นเข็มเงินเร็ว
ครับ
นะคะ
โอ้สำคัญฮะ
อ่าสำคัญจริงๆนะเชื่อเถอะค่ะคุณซื้อเลยเพราะว่าวันนี้ไม่ซื้อต่อไปก็ต้องซื้อมันเหมือนกับว่าถ้าเราอยากสำเร็จในธุรกิจนี้
ครับ
เราลงทุนในแอมเวย์มันไม่มีความเสี่ยงเลยนะแล้ว
ครับ
อย่างที่บอกนะยิ่งเรามั่นใจอ่ะเราก็จะไปบอก downline ได้ feeling ของเราอ่ะอารมณ์การพูดกับคนใหม่อ่ะเขาฟังคุณเขาอยากซื้อนะ เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะอืมประมาณนี้ก่อนละกันค่ะ
ครับ อืมครับเพราะจริงๆจริงๆใช่ upline เพราะว่าจำได้ว่าตอนนั้นตอนที่ผมเริ่มใหม่ๆอ่ะสมัยนั้นเรียนสำเร็จแอมเวย์นี่ใช้ทุนสูงนะฮะ
อืม
เออไหนจะเป็นค่าเรียนนะฮะค่าเรียนค่า
ใช่ ค่ะ
center ค่าอะไรเยอะแยะแล้วเดินทางด้วยฮะตอนเนี้ย
โอ้โห ใช่
ง่ายเลยแล้วแล้วสมัยก่อนเวลาจะพบ upline ก็ยาก
ใช่
ตอนตอนนี้พบ upline เหมือนกับ
<laughs> รุ่นรุ่นของพี่อ่ะรุ่นพี่ปานพิมพ์อ่ะต้องไปถึงกรุงเทพเราจำได้
ใช่ใช่เดินทางนะพอเลิกงานฮะแบบต้องรีบดิ่งเข้าไปเลยฮะแล้วต้อง
ใช่
แล้วก็เสียค่าทางด่วนเยอะด้วยสมัยนั้นน่ะแต่ตอนนี้นะฮะ
จริงค่ะ
รออยู่อยู่เฉยๆนั่งเวลาตั้งเวลาพอถึงเวลาก็เปิดซูมจะเอกัน
อ่าจริงค่ะโหแบบว่าคือรุ่นลำบากเนี่ยจะนึกอิจฉารุ่นรุ่นใหม่เนาะ
ใช่แล้วใต้แล้วแล้วตอน
แต่ช่างก็เถอะเขาเป็นคนมีบุญนะ
ใช่ผมจำได้ว่าตอนรุ่นผมอะตอนสมัยนั้นนะฮะ ทำยอดก็ยากเพราะว่าตอนสมัยนั้นนะฮะบัตรเครดิตก็ไม่มีนะฮะ
จริงๆ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็ไม่มี
ไม่ให้ใช้ด้วยค่ะ
ไม่มีไม่มีแล้วโปรโมชั่นอะไร
ไม่มีผ่อนด้วยไม่มีผ่อนโห
ไม่มีฮะ
ใช่
ไม่มีฮะตอนนี้นะฮะศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็มีผ่อนก็มีแล้วก็รายการโปรโมชั่นน่ะฮอตระเบิดอ่ะผมว่าอย่างเดือนเนี้ย
ไม่มีอะไรเลย ใช่ พี่ ผ่อนแล้วไม่พอแจกตังค์อีก เนี่
ใช่
ใช่ใช่
ยเดือนเนี้ยผ่อนไม่พอผ่อนสิบเดือนแจกคูปองแปดร้อยอีก
อ่ะ
โอ้โห
โอ้โห เนี่ยผมก็เลย
แล้วบัตรเครดิตนะมีส่วนลดอีก
ผมก็เลย ไม่รู้จะว่าไงแล้วเดือนเนี้ยนะฮะ